สำหรับเรื่องเทอร์โบ Nissan Navara NP สามร้อย นะครับ Nissan Navara เนี่ยจริงๆมีอยู่ สอง ตัวนะฮะ ก็จะมีตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น ดี สี่สิบ ดี สี่สิบ ก็จะเป็นรุ่นเก่ากว่าตัวนี้ ซึ่งเทอร์โบจะไม่มีมอเตอร์หรือ Actuator นะครับ ก็จะเป็นรุ่นกระป๋อง vacuum เป็นตัวดึง ก็สำหรับเทอร์โบ NP สามร้อย เนี่ยทางเราเนี่ยก็จะมีเป็นในเรื่องของเทอร์โบแท้เทอร์โบเทียบทดแทน หรือจะเป็นเรื่องของอะไหล่ก็มีไว้คอยให้บริการกับลูกค้านะครับสำหรับลูกค้านะครับที่เทอร์โบไม่ได้เสียเนี่ยเสียเฉพาะมอเตอร์มอเตอร์เนี่ยเราก็จะมีเป็นของใหม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของทดแทนนะฮะก็จำหน่ายอยู่ในราคา สี่พันห้าร้อย บาท รับประกัน หก เดือนนะครับอ่าตัวนี้นะฮะสังเกตนะครับตัวมอเตอร์เนี่ยของ NP สามร้อย เนี่ยจะมีเรื่องของการล็อกตัวขาเตะตัวแปรผันเนี่ยจะมี สอง แบบ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นหมุดนะครับสำหรับเป็นมอเตอร์แท้เนี่ย หกพัน บาทของ NP สามร้อย นะครับ ก็เป็นรุ่นหมุดเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีถ้าเป็นเทอร์โบทางเลือกนะครับ เป็นใหม่เทียบนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท พร้อมมอเตอร์แบบนี้นะครับ รับประกัน หก เดือน แล้วถ้าเป็นเทอร์โบแท้แบบนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น grip lock นะครับ ก็จะเป็นป้ายเหลือง เทอร์โบแท้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ก็เป็นเทอร์โบใหม่พร้อมมอเตอร์แบบนี้นะฮะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของงานซ่อมนะครับสำหรับ NP สามร้อย เนี่ยซ่อมด้วยการเปลี่ยนอะไหล่ การซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ไส้กลางยกชุดแบบนี้นะฮะ ก็จะอยู่ที่ราคา หกพันเก้าร้อย บาท ไม่รวมขี้แปรผันนะฮะ ถ้าขี้แปรผันเสียเนี่ยก็บวกเพิ่มไป สามพัน บาท แต่โดยส่วนมาก NP สามร้อย ก็ต้องมาเช็คดูอีกทีฮะว่าขี้แปรผันเสียไหม ก็สำหรับ Turbo NP สามร้อย แท้และเทียบแล้วก็เป็นเรื่องของงานซ่อมก็ฝากไว้ตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ